เพลินพุงวันนี้จะพาไปดูว่าถ้าเรามีตังค์20 บาทจะซื้อของอะไรในเซเว่นได้บ้าง คัดมาให้ 20 กว่าอย่างจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย อันแรกเลยครับผมนี่บิ๊กแบ็ก
เป็น
20 บาท
20บาทที่รู้สึกคุ้มมาก
คือน่าจะเป็นขนม 20 บาทที่เยอะที่สุดแล้ว ปริมาณเนี่ยขอดูปริมาณนะ 80 กรัม เยอะมาก เขาเขียนว่าอร่อยเข้มเต็มซองก็คือเหมือนเอาเพิ่มอ่ะเหมือนเพิ่มให้อีกอ่ะเต็มไม่เต็มขอดูนะ แกะไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห
จะได้กินไหมเนี่ย
อุ้ยเขาทำถุงเหนียวจัดเลยว่ะ
เดี๋ยวลมเข้า
เดี๋ยวลมเข้าโอ้ย ถามว่าเต็มซองไหม
เกือบเต็มแล้วกัน
ครึ่งซองเขาอาจจะให้มาครึ่งซองแต่เยอะอยู่ปริมาณเยอะอยู่ดู
มันเป็นอารมณ์น้องๆกับไอ้ที่มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอ่ะ
อ๋อขนมมะเขือเทศแผ่นสี่เหลี่ยมๆ
ชอบ
อันนี้มันจะเป็นแบบรูปทรงมันจะเป็นแบบกลมๆเว้ย
อย่างชอบเลย
เอาจริงกินเพลินถามว่าสารอาหารเนี่ย
ไม่
อาจจะไม่ได้มีแต่เป็นขนมที่
เพลินมาก
ราคาถูกแล้วเพลินและอิ่มออฟฟิศผมชอบซื้อเพราะว่าเวลาแกะอะไรกินสักอย่างเนี่ย
อืม
มันจะชอบมาแย่งกันกินแต่อันเนี้ย 20 บาทนี่คือคุ้มเลยได้กินทุกคน
อ๋อ อืม
แถมอิ่มกันทั่วหน้า อร่อยด้วยนะอันต่อมาครับนี่เป็น category ถั่วเป็นถั่วที่พร้อมกินไม่ใช่เป็นเม็ดๆนะนี่จะมีโกแก่กับมีมารุโจ้20 บาทเท่านั้นอ่ะซึ่งโกแก่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ถั่วเขาบอกว่าเป็นมัน
ฮะ
นี่ไงเขาเขียนไว้อยู่
อ๋อมันทุกเม็ด
นี่ไงเขาเขียนไว้อยู่มันทุกเม็ดไม่ใช่ถั่ว แกะ
เอาซะตามไม่ทันเลยตกใจ
กะทินี่คือ original ของโกแก่แล้วเฮ้ยไอ้บิ๊กแบงเนี่ยพอก่อนสิ
อืม มันอร่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เขาทำเหนียวทุกอันเลยว่ะ
อืมอันเนี้ยเขาให้ Open here อยู่ตรงนี้มันเป็นฉีกข้าง
อ๋อโอเคขอโทษที
อืมว่าเขาเราเปิดไม่เป็น
โอเคอ่ะ เรา open here ตรงนี้ก็ได้แล้วเป็นโกแก่กะทิที่ original แหละทุกคนน่าจะเคยกิน นี่ให้ดูก่อน เนี่ยเห็นปะเป็นถั่วที่ข้างนอกเนี่ยเคลือบรสชาติกะทิ มันทุกเม็ดจริงๆว่ะแต่เขาว่าเขาชอบมารุโจ้นะมารุโจ้รสไก่ทอดนี่ก็ original เหมือนกัน แกะอย่างนี้ไม่ได้ทั้งอันเลย ว่ะ
Open here
มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นผงๆเนี้ยเห็นปะเอาไว้กินแล้วก็ดูดนิ้ว กรอบฟันแตกอุ้ยอร่อย
อืม
ผมไม่ได้กินนานแล้วอันนี้เด็กๆสมัยก่อนชอบกิน
เหมือนไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกัน
นี่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรหมวดของกินเล่นของหวานนี่คือ
ของหวาน ของกินเล่นโมจิชูครีมน่ากินมาก
โมจิชูครีมคือน่ากินมากเห็นครั้งแรกแบบอุ๊ยน่ากินจัง
น่ากินมากจริงๆ ใช่
ข้างนอกเนี่ยเหมือนเป็นโมจิข้างในเนี่ยเป็นชูครีม และอันนี้ก็น่ากินเหมือนกันเป็นวุ้นจิ้นหลี่
ลิ้นจี่
วุ้นจิ้นอะไรนะวุ้น
จิล ลี่ ลิ้นจี
ลิ้น่จี่วุ้นลิ้นจี่ผสมน้ำมะพร้าวในน้ำเชื่อมตราจริงใจอ่ะนี่ผมเห็นมัน20 บาทมันดูน่ากินมากเลยดูดิ
มันน่ากินนะ ใช่
วิอันนี้ดูดีนะดูดีนะเอาออกมาดิ
น่ากินมากเลยอ่ะ
โห ความแป้งมันก็จะแบบแต่มันไม่ได้แบบไม่ได้นุ่มนะ มันมีความตึงๆผิวอยู่นะเราบีไส้นะ เฮือนี่ไส้ข้างในมันก็จะมีความเป็นแบบไส้ของชูครีมเห็นไหม
สัมผัสแรกเลยคือเหนียว
มันเป็นเหนียวนุ่มแป้งเหมือนแป้งเครปอะ feeling คือเอแคร์ที่แป้งข้างนอกมันเหนียวหนึบมากกว่าอัน original มันจะกัดและขาดเลยอันนี้มันจะมีความเหนียวหนึบ นะ ครีมข้างในคือครีมเอแคร์เราเอานี้ดีกว่าวุ้นจิ้นอะไรนะวุ้นลิ้นจี่ผมพูดไม่ถูกแล้วก็มันก็ผิดไปเรื่อยโอ้ดูดิโคตรน่ากินอ่ะป้อนอ่ะคำโตไปเลยเอานึกว่าจะกินหมด
โอ้
เป็นไง
อันนี้ดี
โอ้โห
อันนี้ดี
เป็นวุ้นที่มันเป็นสายหนึบหนึบโอ้มันหนึบมากไอ้น้ำเชื่อมเขาเนี่ยมันหอม
ก้อนใหญ่ๆอืม
ลิ้นจี่มากเลยทุกคนอันนี้อร่อย
อันนี้20 บาทคือแบบ
อันนี้อร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
ถามว่าหวานไหมเนี่ยระดับความหวานเต็ม10ผมให้ประมาณ7 ถึง 8ไม่ได้หวานมาก
อืม แต่ถ้าใส่น้ำแข็งกินน่าจะอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้จริงๆแล้วเหมือนมันมีเขาก็มีวุ้นหลายๆสีด้วยไม่รู้วุ้นเป็นบุกเป็นวุ้นอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้นี่อากาศร้อนๆนะเอามาเทใส่ถ้วยแล้วน้ำแข็งฝอยกบลงไปจบอันนี้คืองานจบ
แล้วก็มีบุกด้วย มีวุ้นมะพร้าวมีบุก อืมอร่อย
โอ้นี่ดีและอันนี้เป็น category ของ
สาหร่าย
สาหร่ายละกันเป็นสาหร่ายอบอาจจะมียี่ห้อของเถ้าแก่น้อยกับมาชิตะ 20 บาทก็จะได้ถุงประมาณนี้นะเอาลองชิมกันดูเราลองวัดกันดูไหมระหว่างมาชิตะกับเถ้าแก่น้อยไหนจะอร่อยกว่ากัน
มาชิ ตัวไม่เคยกินไม่เคยกินวัดกันนะ
ปกติเราก็ไม่เคยกินวัดนั้นเราก็จะซื้อก็ซื้อเลยอ่ะ
คือจะหยิบ หยิบก็หยิบแค่อันเดียว
จะหยิบอันเฉพาะที่มีโปรโมชั่น2 แถม1เลยอย่างนี้ในกล้องไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าแต่มันมีความไม่เหมือนกันอยู่เถ้าแก่น้อยจะออกบางๆมาชิตะจะออกเข้มๆนี่มาชิตะมันจะมีความแบบ
<laughs>
เข้มอ่ะเยอะอ่ะแต่เถ้าแก่น้อยมันจะออกบางกว่ามันจะใสกว่านี่เห็นไหมลองชิมดู
แต่ว่าถ้าดูด้วยสายตานะมาชิตะมันมัน
ดูดีกว่าแต่มัน
มัน เหมือนแบบทาน้ำมันอะ
ใช่ลองชิมดู
อร่อย
เค็มๆมันๆนะของมาชิตะ
อืม นะคะไก่น้อยหอม
เถ้าแก่น้อยดี <laughs> ถ้าวัดกัน1 ต่อ 1แล้วก็ผมให้เถ้าแก่น้อยเลยทันทีคือมาชิตะเนี่ยรสชาติ original ที่เขาทำมาเนี่ยน่าจะใส่แค่เกลือส่วนของเถ้าแก่น้อยไม่รู้ว่าใส่อะไรรสชาติ original เหมือนกันนะแต่รสชาติมันมีแบบเค็มๆหวานๆมันๆผงอ่ะมีผงโรยมีผงปรุงอ่ะ
เหมือนแบบปรุง อ๋อแต่ของมาชิตะเขาบอกเขาไม่ใส่ผงชูรสไง
อ้าวแสดงว่าความอร่อยมันอยู่ที่ผงชูรสแล้วถ้าอย่างนี้อันนี้เขาไม่ได้เขียนเอาไว้นะแสดงว่าไอ้ที่ใส่อร่อยกว่า
อันนั้น แล้วอันนู้นล่ะ
<laughs> มาถึงอันนี้เป็น category เขาเรียกว่าอะไรของกินเล่นของจุกจุกจิกจิกของฝาก
ของกินเล่น ข้าวตัง
อ่ะเป็นข้าวตัง20 บาทเหมือนกันข้าวตังหน้าหมูหยองพริกเผาแต่อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเป็นข้าวตังหน้าหมูหยองรสปูผัดพริกเผาตาเจ้าสัวนะ20 บาทจริงๆของเจ้าสัวเรารีวิวบ่อยนะเขาจะไปเป็นสปอนเซอร์เราก็ได้นะครับผม โอ้ของในนี้นี่ค่อนข้างน้อยเนี่ยเขาจะไม่เป็นสปอนเซอร์กับพองี้นะ
เกือบจะดีแล้วเกือบจะดีแล้ว
มา อันนี้เนี่ยมี30 กรัมข้าวตังแผ่นใหญ่ๆมาให้ประมาณ2แผ่น
อันนี้หมดแล้วเหรอ
<laughs> แล้วก็เศษแตกๆอ่ะ เอาเปิดให้ดูวันนี้ มีของแท้
อันนี้คือที่เหลืออยู่ใน
อันนี้คือที่เหลืออยู่ในก้นใช่ไหม2แผ่นแค่นี้เว้ย เนี่ยข้าวตังรสปูผัดพริกเผา
อืม
อ่ะเก็บไว้ก่อน
เขาชอบกินไอ้เศษๆมานะ
ใช่เพราะว่าเศษๆมันดูคลุกเครื่องเน้นๆดีนะ อร่อยนะหาปูไม่เจอเลย
อร่อยแต่อันไหนคือปู
ตอนแรกเจ้าสัวเขาก็ดูอยู่แต่สปอนเซอร์เรารีวิวไปรีวิวมาไม่เอาดีกว่าถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะไม่หรอกเราคุ้นชินกับหมูหยองพริกเผาอ่ะมันก็จะเหมือนใกล้ๆเคียงๆกันมันก็จะมีกลิ่นความเป็นพริกเผานิดๆอ่ะหาปูอาจจะไม่ค่อยชัดมากแต่อร่อยนะถือว่าอร่อยเลย กินเพลินป่ะอันต่อมาครับอันนี้น่าจะน้องๆหนูหลายคนน่าจะชอบโคอาล่ามาส
ต้องเขย่าอีกไหม
ไม่ต้องแล้วเสียเวลาซึ่งนี้เนี่ยเป็น black โคอาล่ามาร์ส่วนนี้เป็น white โคอาล่ามาร์เราลองแกะชิมกันดูว่าเป็นยังไงน่าจะเป็น dark choc กับ white choc กันแหละ20 บาทเหมือนกันแกะออกมาจะเจอการ์ดครับผมการ์ดทำอะไรได้
คิดว่าใช่ คำนี้หมายความว่าอะไร
เฮ้ย มันมีอะไรแปลกๆไปไหมซองมันดูเล็กไหม
น่ารัก
ซองมันดูเล็กไหม <laughs> ทำไมซองมันดูเล็กๆยังไงไม่รู้อ่ะดูดิอ่ะนี่ฝ่ามือผมอ่ะผมให้ดูเนี่ยมันเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกอ่ะหรือเป็นเพราะรสชาติใหม่แล้วมันเล็กลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ย โห
นี่ไง
นี่นับตัวได้เลยนะเนี่ยไม่ถึงประมาณ10ตัวไม่ถึง10ด้วยมันก็จะเป็นแบบนี่ อ่ะ
อืม
อร่อยนะตัว black โคล่ามันเป็นเหมือน dark choc หน่อย
ลองกินมันเลยเนี่ย
มันเป็นยังไงสิ อันนี้เป็น white choc แต่แบบ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
รสชาติมันค่อนข้างไปทางหวานเอ้ยผมรู้สึกผมชอบ
หวาน
black มากกว่า black มันโอ้โหอันนั้นหวานแสบคอเลย
ขอลองชิมนะ ใช่กินแล้วเมื่อกี้ขอลอง
ตามหลังมาตะกี้ใครชอบสายหวานไปทาง white แต่ถ้า black เนี่ยจะมีความหวานหวานแล้วก็ขมติดปลายๆนิดๆหอมๆ
อืมอืม อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้ black นี้อร่อยมาในโซนของขนมหวานละกันในโซนตู้เย็นที่เราสามารถหยิบกินนู่นนี่นั่นได้ซึ่งนี้เราจริงๆมันมีเยอะนะแต่มันมีบางที22บ้าง21บ้าง 25 บาทบ้างอันเนี้ย
ใช่ใช่อันนี้เราเอา 20
20 บาทอันนี้เป็นลอดช่องไทยน่าจะเป็นน้ำกะทิหรืออะไรสักอย่างเขาบอกว่าหอมมันเข้มข้นขึ้นส่วนนี้จะเป็นข้าวโพดหวานคลุกเนยเขาเหมือนเป็นเนยน้ำตาลรวมกันไปแล้วในถุงจริงๆถ้าเราซื้อในเซเว่นอ่ะ
เขาเวฟให้
เขาเวฟให้เขาก็จะแกะถุงเนี้ยใส่แล้วเวฟให้ซึ่งเราควรจะทำอย่างนั้นนะแล้วก็เดี๋ยวแกะก่อนอ่ะก็จะเป็นข้าวโพดอย่างนี้แหละปกติปกติเลย ข้าวโพดธรรมดาธรรมดาเลยอ่ะเราลองดูอุ้ยลอดช่องนี่คืออยากจะบอกว่าสีมันดูแบบน่ากินมากอ่ะ
เข้มข้นมาก
มันเหมือนเป็นน้ำตาลโตนดอ่ะ
เข้มมาก
กะทิอ่ะดูดิดูดิดูดิ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ อะชิมชิมขอชิม
ทีเด็ดทีเด็ดเลย
เหมือนวัดเจดไหม
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
แต่อันนี้20บาทนะ
หุยอร่อยเส้นอร่อยมากกลิ่นมันเป็นกลิ่นใบเตยเหมือนเปียกปูนตอนท้ายๆภาพลักษณ์ลอดช่องอ่ะเส้นมันชอบขม
อ่า
เรากินมันจะมีความขมนิดนึงอ่ะแต่นี้ไม่ขมแล้วไปปลายหอมหอมใบเตยมาก
อืม หอมเหมือนเปียกปูนที่เอากะทิมาราดเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วเนี้ยน้ำเนี่ยน้ำกะทิอ่ะมีความมันเข้มข้นแต่ความหวานเนี่ยอาจจะประมาณสัก8เต็ม 10แต่นี้นะ
หอมมากหอมมาก อืม อืม
น้ำแข็งฝอย จบทิ้งไว้สัก5 นาทีให้มันละลายนิดนึงนี่คือจบอร่อยอันนี้ผมบอกเลยอร่อยมาก
เอาจริงรู้สึกว่าเซเว่นเขาทำ research เรื่องขนมเรื่องอาหารกล่องดีอ่ะ
ทุกอย่างอะ และอันนี้ครับเป็นโหมดเครื่องดื่มเป็นเรียกว่าเครื่องดื่มที่ผมรู้สึกว่าอยากภูมิใจนำเสนอแล้วกันนี่ลิปตันปกติแล้วก็กินปกติแหละลิปตันหรือน้ำอัดลมแต่อันนี้เป็นลิปตันซ่าคือปกติผมชอบกินลิปตันแต่มันมีความหวาน
อืม ก็เลยแบบนานๆจะได้กินที
แล้วผมเคยเอาลิปตันผสมโซดาผมรู้สึกว่าอยากได้ความซ่ามันก็ได้แหละแต่เขาทำมาให้แล้วลิปตันซ่าถ้าใครยังไม่เคยกินลองไปลองกินดูผมรู้สึกว่าอร่อย
อืม อืม ไม่ต้องผสมเอง แล้วไม่มีน้ำตาลนะ
แล้วมันเป็นแบบน้ำตาล 0% มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลตัวอื่นๆ
ใช่
โอ้ยสุดยอด
ชาอัดก๊าซ
มันเป็นชาที่ซ่ายังไง
ว้าว
ว้าวและอันนี้ครับอันนี้สำหรับสายคนรักสุขภาพอันนี้อาจจะแบบทำลายอันนี้จะทำลาย
ต่างกันเลยนะไม่น่ามาวางคู่กัน
ถึงแม้จะน้ำตาล 0% แต่ก็มีอันตรายแต่อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ นี่อันนี้มีน้ำตาลนิดหน่อยแต่มีประโยชน์มากกว่า
แต่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ก็จะ20 บาทเหมือนกันซึ่งอันนี้โปรตีนเยอะปกติเวลาผมกินแบบไฮโปรตีนเลยกระแป๋งละ49
แล้ว อืม
บาทสำหรับวันไหนที่โปรตีนไม่พอโปรตีนขาด
กินบ่อยมากเลย มันแบบมันง่ายไงซื้อง่ายอืม
อร่อยนะ อร่อยซื้อง่าย category ต่อมาเป็น category ขนมปัง
ขนมปัง
ขนมปังในเซเว่นก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยแต่เราคัดมาอันที่มันน่ากินน่ากินละกันนี่จะเป็นครัวซอง two-tone ก็จะเป็นเหมือนแบบอย่างนี้ช็อกโกแลต แล้วก็สลับกับขนมปังปกติแต่ครัวซองไม่ใช่ประเด็น นี่คือโอวัลติน toast มันจะเป็นขนมปัง toast อย่างนี้ แล้วดูรูปดิดูรูปดิเป็นชิ้นๆโรยผงโอวัลตินแล้วก็มีนมข้นซึ่งอันนี้เราไม่ควรซื้อมากินที่บ้านเราควรให้เซเว่นทำเขาจะมีขนมปังมาให้แบบนี้ใช่ไหมเหมือนเป็นท็อปปิ้งคอนเฟกอะโอวัลตินกรอบอะโอวัลตินกรอบธัญพืชอะเอาไว้โรย
ให้เขาทำ เอาไว้โรย อ๋อ
แต่นมข้นล่ะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อมา
ไม่มีนมข้นไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็กินแบบไม่มีนมข้นแล้วกัน
แต่เอาจริงๆเขารู้สึกว่าอันเนี้ย20บาทอะอิ่มแล้วก็
เอ้ย มันดูดีนะ
เออมันดูน่ากินอะ
มันดูดีนะมันดูแบบหอมด้วยนะขนมปังแบบหอมๆแน่นๆเดี๋ยวผมไปทำก่อนมาทุกคนได้แล้วนี่รูปร่างหน้าตานี่ผมหั่นมาแล้วนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ถือดินี่
อ๋อเหมือนโอวัลตินภูเขาไฟเลย
ใช่ใช่ใช่น่าจะอันเดียวกันนี่เป็นแบบว่าโอวัลตินภูเขาไฟภูเขาไฟอย่างนี้ นี่ทั่วๆทั่วๆเอาล่ะเฮ้ยน่ากินอยู่นะถ้ามีนมข้นน่าจะดีผมว่า อร่อยอุ้ยจริงๆไม่ต้องมีนมข้นก็อร่อยเลยนะคือตัวขนมปังเนี่ยเขามีช็อกโกแลตอยู่ในขนมปังอยู่แล้ว
อ
ขนมปังนุ่มแล้วได้ไอ้ผงโรยที่เป็นคอนเฟกรสชาติโอวัลตินเนี่ยมันกรอบหวานดีแต่ถ้ามีนมข้นก็จะเลิศอาหารกว่านี้แล้วขนมปัง
ืม แป้งเหมือนโรตีเลย
ขนมปังแน่นมาก feeling เหมือนโรตีนิ่มเป็น feeling แบบโรตีนิ่มๆหนาๆแน่นๆเจริญอาหารกินกับกาแฟตอนเช้านี่ 20บาทนี่จุก
มัน แล้วก็เหนียวเหนียว
category ต่อมาผมเป็นไข่ตุ๋น
น่ากินมาก
แล้วกันคือไข่ตุ๋นนี่เป็น original ที่เวลาเรากินข้าวอย่างผมเนี้ยผมจะชอบซื้อข้าวกล่องเซเว่นมา1กล่องต้องมีไข่ตุ๋นนะสักอันนึงอะบางทีก็สุ่มหรือบางทีผมเบื่อเบื่อไม่รู้จะกินอะไรลอกไข่ตุ๋นเลยทุกแบบมาลองกินดูแต่อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนี่เป็นของ
อืม ใช่
CP นะไข่ตุ๋นครับกุ้งผสมหมูและไก่มันจะเป็นแบบนี้
คือในถ้วยมีทั้งกุ้งหมูไก่
ปกติมันก็จะมีหมูกับไก่แยกกัน
โอ
โอ้ไม่เห็นเลย
้ ควัน
โอ้ควันท่วมควันท่วมตักให้ดูครับผม นี
โอ่
โอ้โห้
เหมือนคัสตาร์ดเลยอะ
เขาทำนุ่มดีนะกลิ่นคือหอมมากถ้าตอนนี้จะลวกปาก
เออค่อยๆกิน
โอ้อร่อย
เหรอ
วิอร่อยเลยคือปกติอ่ะผมอาจจะชอบกินไข่ตุ๋นเทียบแล้วผมรู้สึกว่าอ่ะมันก็จะมีไข่ตุ๋นที่เป็นอะไรนะหมูดำคุโรบุตะ
อ่า
มีที่เป็นแบบ
สไตล์ญี่ปุ่น
สไตล์ญี่ปุ่นคือแบบนี้แล้วก็จะมี
อันนี้
basic
มีไอ้ที่อิ่มคุ้มอ่ะ
ที่จะเป็น ตัวอิ่มคุ้ม basic ที่มันจะมีเห็ดหอม
โอ้
แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็หวานหวาน
อ
รสชาติดีมาก
ืม อุ้ยน้ำซุปดี
เฮ้ยไข่ตุ๋นดี
กลายเป็นว่า
คือที่ผ่านมาผมให้ญี่ปุ่นอ่ะเบอร์หนึ่ง
กลายเป็นว่าอันเนี้ยเบอร์หนึ่งแล้ว
อันเนี้ย นำอันนี้นำเลยแล้วเมื่อเราควานข้างล่างนี่เนื้อกุ้งเป็นชิ้นเลยนะเว้ย
โอ้โห
ดูดิเป็นตอนๆเลย
ว่าในบรรดาไข่ตุ๋นน่ะอันเนี้ยคือโอ้เคสุดแล้ว
โอ อร่อยเนื้อกุ้งเด้งหอมมากวิ่งเนื้อกุ้งเยอะด้วย
อุ้ยแล้วนี่มีไม่ใช่แค่กุ้งนะเขามีแบบ
มีเห็ดหอมมีหมูสับมีอะไรอูสารพัดเลย
เนี่ยเหมือนเออ อุ๊ยอร่อย
เฮ้ยอร่อยเฮ้ยลองไปกินกันดูนะทุกคนคุ้มราคาคุ้มตังค์เพราะรสชาติมันอร่อย
อร่อยเลย ต่อไปเขาจะซื้อแต่ไข่ตุ๋นอันนี้กินแล้ว
ต่อไปผมก็คงซื้อไข่ตุ๋นกุ้งผสมหมูกับไก่นี่แหละ